ทีนี้มาพูดถึงกาว กาวในงานไม้นะครับ ที่แปะแผ่นพวกนี้ ถ้าเราประกอบ เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราจะใช้กาวลาเท็กซ์ แต่ถ้าการปิดผิวเราจะใช้เป็นกาวยางเพราะมันแห้งเร็วกว่า แต่ถามว่าใช้ลาเท็กซ์ได้ไหมใช้ลาเท็กซ์ก็ได้ แต่ลาเท็กซ์จะแห้งช้ากว่าแต่ลาเท็กซ์จะทนกว่า ถ้าคุณอยากทำงานที่แบบว่าโดนความร้อนแล้วทนความร้อนกาวยางนะครับข้อดีของมันคือแห้งเร็วประมาณสิบนาทีเสร็จละ คือทาทิ้งไว้เนี่ยพอเราทิ้งให้มันระเหยในนี้มีกลิ่นทินเนอร์นะพอมันระเหยหมดปุ๊บเนี่ยมันก็แห้ง เราก็แปะติดกันก็จบแล้วแต่ถ้าเป็นลาเท็กซ์เนี่ยเราทำทาสองฝั่งเหมือนกัน แต่ลาเท็กซ์ธรรมชาติเราเคยเล่นงานประดิษฐ์เนาะมันจะไหล พอมาวางติดปุ๊บเนี่ยมันจะไหลไปขวาไปทางซ้ายตามสภาพของมันพอมันไหลแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรเราก็ต้องทับมันทิ้งไว้จนกว่ามันจะไม่นิ่มจนกว่ามันจะไม่ไหล มันไม่เหมือนกาวยางที่แปะปุ๊บติดเลยแต่กาวเทคเนี่ยถ้าทาสองฝั่งนะแปะนี่ไม่ติดนะแปะแล้วมีแต่ไหลกับไหลนะ มันต้องเกิดการอัดหรือเพรส มันถึงจะจะอยู่ แต่ว่าลาเท็กซ์ทนกว่า ทนกว่าคือเวลาโดนอย่างอันเนี้ยถ้าเราอยากจะลอกออกเราแค่ เปิดปากแผลนิดหน่อยเอาทินเนอร์ฉีด ทินเนอร์น้ำทินเนอร์ฉีดเข้าไปมันจะลอกเลย มันจะหลุดหมดเลยหรือบางที เอาความร้อน ไปตากแดดเอาไดร้อนเป่ามันก็หลุด กาวยางนะมันเสื่อมด้วยความร้อนเสื่อมด้วยทินเนอร์แต่กาวลาเท็กซ์ถ้าแห้งแล้วทำอะไรไม่ได้นะ ทิ้งอย่างเดียวเอากบใส่ทิ้งอย่างเดียว แต่นั้นมันทนกว่าแต่ว่าถ้าในมุมของช่างเนี่ย บางทีเรามีการแปะแล้วบางทีมีการแปะแล้วมันแตกเกิดอุบัติเหตุ และอยากจะลอกแล้วแปะใหม่ เราจะใช้กาวยางเพราะมันลอกได้แต่กาวลาเท็กซ์ถ้าแปะไปแล้วลอกไม่ได้ แต่กาวลาเท็กซ์มันเหมาะกับงานที่แบบว่าอย่างของน้องเนี่ยทำโคมไฟแล้วมันร้อนเนี่ยก็ต้องเป็นกาวลาเท็กซ์ แต่การทำงานก็จะเพิ่มเวลาไปกว่า เหมือนงานประตูห้องก็เหมือนกันประตูห้องประตูบ้านที่ปิดลามิเนตถ้าเป็นโรงงานใหญ่เขาใช้ลาเท็กซ์หมดเลยนะเขาจะไม่ใช้กาวยาง เพราะประตูห้องเราต้องการที่แบบแผ่นที่ปิดผิวต้องทน นะแต่ว่าลาเท็กซ์ก็มีข้อเสียอยู่ ถ้ากาวลาเท็กซ์โดนน้ำเช่นเอาไปใช้ภายนอก เราปิดลามิเนตเสร็จปุ๊บเราไปทำโต๊ะแล้วโต๊ะโดนฝน น้ำก็ลอกเข้าได้กาวลาเท็กซ์เวลามันโดนน้ำมันไม่ได้ละลายนะมันจะนิ่ง มันจะนิ่งพอมันนิ่งปุ๊บมันจะทนแรงดึงของไม้กับแผ่นไม่ได้ละ ทำไมปาเก้ที่ปูไปแล้วที่เขาปูด้วยกาวลาเท็กซ์อะแล้วน้ำท่วมมันถึงร่อน เพราะมันนิ่งพอมันนิ่งปุ๊บไม้ก็จะงอไม้โดนน้ำจะงอธรรมชาติของไม้โดนน้ำงอเรียบร้อยอยู่แล้ว มันก็จะดึงดึงตัวเองก็หลุด ดังนั้นปาเก้ปูปาเก้โดนน้ำท่วมหลุดมาแล้วหมด ถ้าไม่อยากให้หลุดก็ไปเข้าลิ้นแล้วก็ยิงตะปูมันจะช่วยได้อีกระยะหนึ่ง เนาะนะครับอ่ะมาโพสตรงนี้ก่อนทีนี้ กาวยางเวลาเราจะแปะเนี่ยเราได้ชิ้นงานมาเดี๋ยวผมขอยื่นตัวอย่าง นะให้ตัวอย่างเล็กๆทำให้ดู
หลุดนะ
อ่ะนะครับ ทีนี้เราได้ชิ้นงานมานะสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็วางงานไว้ดึงอย่างแรกต้องดูว่าอย่าให้มีฝุ่น ถ้ามันมีฝุ่นมันก็เหมือนเราแปะสติ๊กเกอร์ถ้ามีฝุ่นอยู่ก็แปะมันไม่เรียบแปะแล้วไม่ติดนะครับ เราก็ดูอันนี้เราเขียนเลขไว้จริงๆพี่ต้องเขียนเลขไว้ด้วยนะ มันจะได้กำกับอันนี้เลขหายหมด หรือไม่ได้เขียนกันหมด ถ้าแปะอันไหนที่มันแปะสองด้านและขนาดเท่ากันเนี่ย ให้แปะด้านที่มันเขียนเลข เพราะถ้าคุณแปะด้านที่เขียนเลขเดี๋ยวคุณจะหาไม่เจอแล้วขนาดนี้เท่าไหร่ของใครอะไรเงี้ย ในงานนี้ของพี่มันเป็นสีลายไม้เนาะลองเจองานที่เป็นสีขาวทั้งหมดอะแล้วทุกคนแปะสีขาวหมดสักพักจะหาตัวเองไม่เจอ หาแผ่นตัวเองไม่เจอนะครับปัดฝุ่นครับ ปัดฝุ่น แล้วก็ ต่อมา ถ้าเป็นเปิดถ้าเป็นงานที่แบบชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราอาจจะใส่ขวด นะทาก็ได้แต่งานหน้ามันใหญ่ เราต้องทำหวีครับนี่เขาเรียกหวีปาดกาว มันเหมือนเกมฉาบปูนอะ เราไม่สามารถเทกาวแล้วเอามือปาดได้นะ ใช่ไหมมันก็จะเลอะเต็มมือใช่ไหมดังนั้นการทำงานจริงๆอ่ะไม่ว่าทากาวหรือทาสีมันก็ต้องมีอุปกรณ์ในการทา ทาสีก็ต้องมีแปรงทากาวก็ต้องมีแปรงอันนี้คือแปรงทากาวจะเรียกแปรงทากาวหรือหวีทากาวก็ได้แต่แต่จะเรียก เราก็ใช้ตัวนี้ปาดกาวนะครับ ด้านที่เราจะใช้คือด้านที่เป็นลายนี้นะ เพราะว่าเวลาเราปาดไปแล้วปุ๊บเนี่ยกาวตรงนี้แล้วเวลาเราใช้สักพักพอมันเริ่มแห้งเราสามารถขูดออกได้ แต่ถ้ามันมาติดด้านนี้มันขูดไม่ออก แล้วลายก็เหมือนกันเห็นลายเส้นไหมอันนี้คือลายเส้นนะ พยายามให้ลายมันตั้งอย่างนี้จับอย่างนี้ ถ้าบางคนทำผิดอะวางอย่างนี้พอกดแรงๆปุ๊บหักปั๊บเลยนะเพราะตรงนี้มันเป็นเส้น พอลากปุ๊บสักพักหวีห้อยก็ไปทำหวีใหม่ เนี่ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกหวีนะ หวีปึ๊บเอ้าผิดแนวจริงๆถ้าเป็นแนวนี้มันจะหักยากกว่า นะครับแล้วทีนี้เวลาเราลากปึ๊บถ้าเราเทไปแล้วเราลากเลยเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีเส้นกาวที่เหลือมันจะแห้งเกินไป พอแห้งเกินไปปุ๊บหน้าสัมผัสมันไม่เจอกัน มันก็ไม่ติด หรือติดแต่ไม่แน่น นะครับแต่จะทาหนาๆเลยมันก็ไม่แห้งอีก ดังนั้นเราต้องทำร่องนะครับการทำร่องหวีเนี่ยก็จะใช้เลื่อย บางคนจะบอกตะไบบางคนจะบอกเลื่อยจริงๆผมไม่ซีเรียสเลื่อยอะไรก็ได้ ขอให้มีร่อง นะร่องระยะห่างร่องประมาณสามสองสามมิล นะครับมาทำให้ดูเราเอาหวีคนละอันเอา เอาหวีคนละอันนะครับ แล้วเราก็ใช้เลื่อยใช้เลื่อยด้านละเอียดนะด้านละเอียดนะเราเอาเอาหวีแล้วนะครับดูนะวิธีการทำนะ หวีวางกับขอบไม้นี่นี่วางกับขอบไม้เห็นขอบไม้ไหมเออวางขอบไม้นะเสร็จแล้วเอาเลื่อยมาเอานิ้วโป้วาง ห้ามกดเลื่อยนะแค่ลากเฉยเนี่ยลากเฉย เนี่ย ลากเฉย ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เลื่อยอย่างนี้นะแค่วาง ลากถอยหลัง วางลากถอยหลัง เนี่ย ดูผมทำก่อนดูผมทำก่อนอย่าเพิ่งทำใจเย็น อ่าดูทำก่อน ดูทำให้จบก่อนใจเย็น อ่านี่ปุ๊บเราก็ลากไปเรื่อยๆอย่าให้มันทะลุ สังเกตเลื่อยผมจะเอียงอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ตั้ง แล้วผมไม่ได้นอนอย่างนี้ ผมจะให้มันเป็นสี่สิบห้า เพราะบางทีเนี่ยบางงานเนี่ยเราไม่ต้องการร่องทั้งหมดเราต้องการ ร่องแค่แค่ด้านเอียง ด้านหลังไม่มีร่องนะ แต่ด้านนี้มีร่อง ดังนั้นผมเอียงสี่สิบห้าไง เวลาผมปาดผมจะเอียงอย่างนี้ แล้วผมปาดกาวอย่างนี้มันจะเกิดร่อง แต่เวลาพอมันเต็มแล้วผมอยากจะเอาออก ผมจะตั้งขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะปิด อ่ะจะทำให้ดู อ่ะดูนะแล้วเวลาทากาวดูนะทากาวเวลาเทกาวอย่าเทเยอะเทไม่พอก็เทเพิ่มเอาก็เทลงไปปึ๊บ เทอย่างนี้ก็ได้จะเทจุดเดียวก็ได้แล้วแต่ อย่าใช้มือนะครับใช้ตัวนี้แทนเลยปาดนี้ นี่วาง ทากาวที่ดีมือต้องไม่เลอะกาว นะแต่ที่เออจะเลอะแน่นอน เสร็จแล้วเนี่ย การทากาวนะครับการแปะโฟมก้าแปะน้ำเงินเนี่ยเราต้องทาบนแผ่นก่อนแล้วค่อยไปทาบนไม้ เพราะอะไร ไม้มันดูด ดังนั้นถ้าทาบนไม้มันจะไม้จะแห้งเร็วกว่าแผ่น แผ่นไม่ดูด เข้าใจไหมดังนั้นทาบนแผ่นก่อนแผ่นมันจะได้แห้งไปตามไม้พอเราปาดบนแผ่นทั่วปุ๊บเราไปทาบนไม้ปาดบนไม้มาทันอะไรไม้แห้งแล้วแต่แผ่นยังไม่แห้งเลย ดังนั้นถ้าเราไปปาดบนไม้ก่อนแล้วเรามาปาดบนแผ่น มันจะแห้งไม่ทันกัน เพราะไม้มันแห้งเร็วไม้มันดูดนะครับอ่ะในเนี้ยตรงข้างในเนี้ยเราจะหมุนยังไงก็ได้ จะลากไปลากมาลากไปลากกลับได้หมดแต่พอมาถึงตรงขอบ ตรงนี้เขาเรียกว่าขอบนะแผ่นมาถึงตรงขอบเราต้องขนานกับขอบ เห็นไหมจะติดมือมาเลยไหม เห็นไหมครับพอมาถึงตรงขอบเนี่ย อย่างเงี้ยเราจะลากอย่างนี้ก็ได้ แต่พอมาถึงที่ขอบปุ๊บต้องขนานออกกับขอบ ขนานออกกับขอบ มันจะติดมือขึ้นมาแต่ถ้าเรา ถ้าไม่ขนานขอบจะเป็นไงดูมันหย่อนลงไปไหม มันหย่อนลงไปไหมเห็นไหม ถ้าไม่ขนานขอบมันจะหย่อนลง นะการทากาวยางหรือการทาสีก็ตามถึงขอบมันต้องลากออกนี้เราจะไม่ลากวิ่งที่ขอบอย่างนี้นะมันจะหยดลง นะครับแล้วทีนี้ในเนี้ย ตรงไหนที่เราปาดไปเส้นไปแล้วอย่าไปปาดซ้ำ ถ้าเราปาดซ้ำมันจะเป็นเมือก มันจะเป็นเมือกเหมือนขี้มูกมันจะมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำมามาดูนี่ ปึ๊บเนี่ยปาดปาดลากออกมาเสร็จปุ๊บจะติดมืออย่างนี้เอามาแปะตรงนี้ แล้วก็ลากไป แปะตรงนี้ มันติดมาก็มาแปะ เห็นไหมมันจะสะอาดไปถือมานะครับแล้วก็หมุนแผ่น หมุนแผ่นเอาก็ได้หรือจะหมุนตัวก็ได้อยู่ที่ว่างานไหนใหญ่กว่า เนี่ยมันติดมือก็มาแปะตรงนี้ ติดมือมาก็มาแปะตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม หมุนไปเรื่อยๆนี่ ต้องมีเส้นแบบนี้นะ นะครับต้องมีเส้นแบบนี้ พยายามปาดอย่าให้โดนโต๊ะ บางคนอ่ะแผ่นมันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาปาดมันลงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นคราบกาวหมดเลย ดังนั้นเวลาปาดต้องปาดออกบนอากาศ ถ้าสมมติว่างานชิ้นมันใหญ่ แล้วอยากปาดบนโต๊ะให้มือรองเนี้ย มันจะไม่มันจะไม่หยด เห็นไหมมันจะไม่หยด แต่ถ้าอยู่บนโต๊ะแล้วคุณปาดลงโต๊ะนะสมมติว่านี่เป็นโต๊ะปาดลงโต๊ะ เนี่ยมันจะมาเลอะตรงนี้เลยเห็นไหม แต่นี่มันจะหลุดหลุดมันติดแปรงมันไม่หลุดนะครับ ยกไว้ การทากาวที่ดีต้องเรียบ อ่ะ พอเราทาทั่วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกมา ไปบนไม้ ตอนนี้ตากไว้เอาไปตากไว้อย่าให้มีฝุ่น อันนี้คือ โอเคละ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมก็ปาดไป มันจะมีคนที่ทาแล้วดูดูผมทำแล้วเขาก็จะ เหมือนเดิมแล้วก็มีเป็นทุกคนนะครับ ลากยาวๆพยายามลากยาวๆมันจะติดมือเห็นปะแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ ติดมือมาก็แปะ เนี่ยถ้ามันเป็นก้อนถ้ามันเป็นก้อนเนี่ยเราก็ตั้ง ตั้งออก นะครับ พยายามให้เป็นฝุ่น ถ้ามันหลุดมันก็ใช้นี้ปึ๊บ นะครับมือจะไม่เลอะนะครับแล้วก็หมุนมา ดีไหม
ดูเหมือนง่าย
อันนี้จะทานก็ได้ นะครับ แต่ข้างบนเนี่ยก็ปาดปาดออก
เข้า เข้าอยู่นานแล้วนะครับไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยนะครับ
เอาให้ทั่วนะครับ
ก็
ซีเรียสตอนไหนรู้ไหมเวลาทากาว
ไม่เจอ
เวลาแผ่นมันจะเพเยอคุณว่าจะเพเยอตรงไหนก่อน ที่มันจะหลุด มันจะไปที่ขอบ ดังนั้นซีเรียสช่วงสิบเคียงขอบนี่
เข้าไปตึก
ต้องทั่วห้ามมีรอยแห้งเด็ดขาดตรงขอบ
แล้วมันจะมี
แต่ส่วนใหญ่อะเต็มตรงกลางและขอบเนี่ยจะแห้งๆหาย เกิดอะไรขึ้นมันก็จะเพเยอจะไปหลุดในอนาคต
ประมาณอาทิตย์หน้ามัน
แล้วก็บอกโอ๊ยกาวไม่ดี
จะเข้า
อ่ากาวไม่ดีหรือว่าคนไม่ดี
ถ้าสมมติเราถอยรถไปข้างหลังมันจะมี
นะครับ อาที่พอมันเหลือทำไง
ทางเข้าไปอีกทาง
เหลือให้ทำอย่างนี้ครับกวาดอย่างนี้
จะเข้าใต้ตึกครับจะเข้าตรงตึก
ยกขึ้นมาปึ๊บเนี่ย
ประตูมันจะอยู่ตรงโถง
พอทำอย่างนี้ได้ก็ขายตีพันได้ละ แล้วก็ปิดไป
ได้ครับ
มีคำถามไหมเสร็จแล้วก็รอมันแห้ง รอมันแห้ง เราจะรู้ได้ไงว่ากาวแห้งไม่แห้ง ให้เอามือจับครับมือที่ไม่เป็นกาวนะจับ ถ้าจับปุ๊บแล้วมันเปียก แสดงว่ายังไม่แห้ง เราต้องจับแล้วมันต้องไม่ติดมือเรา แห้งไง
ประตูมันจะไม่ได้ปิดล็อกนะครับ
ยังบางจุดยังเปียกอยู่
เพราะว่าไม่ได้ทำ
อ่า มันต้องเอามือจับแล้วไม่มีไม่มีความเหนียวติดมือมาเลย
ครับ เอาของเข้ามาได้เลยครับ
นะครับ นั่นคือแห้งแล้ว
ที่อ่า
แต่ว่าทิ้งได้นานเกินเยอะสุดเท่าไหร่ไม่เกินสิบห้านาทีนะแนะนำแต่ถ้าทำอยู่
รอยมันจะ ไปได้
หน้าพัดลมอ่ะก็จะแห้งเร็วมาก ทำไมต้องให้มันแห้ง
ได้ครับ
มันมีประเด็นตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีครับมีอะไรโทรมานะครับ
ในเนี้ยจะมีเนื้อกาวอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นทินเนอร์ นะกาวจะมีอยู่สามสีสีเขียว จะเป็นตัวเนื้อกาวประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า สีแดงเนื้อกาวประมาณห้าสิบ เนื้อกาวตัวตัวเหลืองๆห้าสิบตัวสีฟ้าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้าเหมือนกันแต่ว่าจะจะน้อยกว่า สีสีเขียวก็คือเกรดทั่วไปนะเป็นปี๊บเนี่ยสีเขียว กาวยางสีเขียวเนี่ยนะครับอันเนี้ยคือเกรดทั่วไปไม่ข้นไปไม่เหนียวไป ถ้าเป็นเกรดสีแดงฉลากเป็นสีแดงแดงเหลือง สีแดงเนื้อจะข้นเนื้อจะเยอะ ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้น
เหนียว
มันก็เหนียวกว่าแน่นกว่าแต่แห้งช้ากว่า
นานกว่า
แห้งช้ากว่านะตอนนี้รอห้านาทีสีแดงจะรอสิบนาที นะแห้งช้ากว่าแต่ว่ามันก็เหนียวกว่าดีกว่า
ครับ
มันเหมือนมันมันเข้มข้นกว่านั่นเองนะครับ
แล้วเราจะลากยากกว่าไหม
ไม่ยากครับเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวเหมือนกันหมด
ลากเหมือนกันหมดแต่ว่าระยะเวลาแห้งจะนานกว่าเพราะเนื้อมันเยอะ
ครับ
นะครับอันสุดท้ายอันสีฟ้า สีฟ้าเอาไว้พ่นแบบกลิ้ง พ่นก็คือเอาใส่กา แต่กาพ่นสีอะแต่หัวต้องเป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อยไม่งั้นพ่นไม่ออกมันจะตันหัวต้องเบอร์ สองจุดศูนย์ ขึ้นไป หัวรูมันสองมิลขึ้นไป มันจะพ่นออกถ้ารูเล็กๆรูแบบกาแอร์หมูแอร์บัตเนี่ยพ่นไม่ออกเพราะกาวข้นเนาะครับแต่ตัวสีฟ้าเนี่ยเอาไว้พ่นฉลากฉลากมันจะเป็นสีเลยยี่ห้อไหนก็ได้คล้ายๆกันนะแต่ละยี่ห้อก็ต่างที่กลิ่น ต่างที่ความเข้มข้น นะ ถ้าใครชอบกลิ่นไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้น นะครับแต่จริงๆแล้วส่วนมากเท่าที่ test มากาวยางผมว่าคล้ายๆกันหมดอ่ะก็ไม่ได้เหมือนกันเยอะนะมันเหมือนยาสีฟันอ่ะ คุณว่ายาสีฟันยี่ห้อไหนดีอ่ะมันก็มันก็ได้ทุกยี่ห้อนะใช่ไหมแต่คุณจะสูตรไหนกันเองกลิ่นชอบกลิ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ fix ยี่ห้อ แต่ว่าถ้าถามว่าเอ้ยสบายใจอย่างนี้ผมซื้อตลอดมันมีของตลอดไงมันง่าย นะครับทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งของการทำกาวยางก็คือว่า เออถ้าเป็นตัวพ่นเนี่ยอย่างที่บอกใส่กาได้หรือบางทีบางคนปาดกาไม่เป็นก็กลิ้งได้ใส่ลูกกลิ้งกลิ้งมันมีลูกกลิ้งเล็กๆอ่ะสี่นิ้วที่ถอดได้นะ ก็จุ่มกลิ้งเลย ได้แต่เป็นชนิดพ่นนะครับ ทีนี้มีคำถามคือว่าถ้าเรา อย่างที่ผมบอกกาวมีอยู่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นทินเนอร์ เป็นสารระเหย ดังนั้นทำไมเราต้องปาดแล้วทิ้งให้สารระเหยมันระเหยออกเพราะถ้าเรารีบมันยังไม่แห้งดี มันเริ่มแห้งแล้วถ้ามันยังไม่แห้งดีเนี่ยแล้วเรารีบแปะไปก่อน
ระเหยไม่ออก
มันระเหยมันอยากจะระเหยครับแต่มันระเหยไม่ได้พอมันระเหยไม่ได้ทำไงครับ ชื่อมันก็บอกแล้วมันคือตัวทำละลายมันทำละลายกาวไว้อยู่ มันทำละลายกาวให้กาวเหลวเสร็จแล้วมันก็ต้องระเหยออกนั่นคือหน้าที่มันใช่ไหมแต่เราดันเอามาแปะก่อนก่อนเวลาอันควรมันยังออกไม่หมดมันจะป่องครับ แปะมาแล้วมันจะป่องอยู่เป็นหย่อมๆทำไงก็ต้องมานั่งลอกออกแล้วแปะใหม่หรือไม่ก็ต้องใช้ไอ้เตารีดหรือไดรอนมาไล่เป่า ซึ่งมันยุ่งยากมาก ใจเย็นรอมันแห้งดีกว่า นะ เพราะไม่งั้นอ่ะมันออกไม่ได้มันก็ละลายหน้าเดิมมันนี่แหละแล้วมันก็จะไม่ติด พอมันไม่ติดมันก็ป่อง ก็มันอยากจะออกเอาไหนมันออกไม่ได้อ่ะเพราะรอบข้างมันแห้งไปแล้วตรงกลางมันยังมีอยู่ส่วนมากตรงนี้มันไม่แห้งอยู่ตรงกลางเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราหมุนบ่อยเนาะมันอยู่ตรงกลาง นะครับอันนี้แห้งแล้ว อ่ะจับดู ติดมือไหม
ประมาณนี้ครับ
หรือแห้งกว่านี้นิดก็ได้ จับได้จับได้เลย อ่า ทีนี้เวลาแปะอย่าให้มีปุ่มนะ เวลาแปะนะครับถ้างานมาชิ้นใหญ่ๆอย่างน้องเนี่ยเป็นหลังตู้หรือแผ่นใหญ่ๆถ้าไม่อัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีไม้มาพาด มีไม้สักสามสี่ท่อนไหม มีไม้มาพาดไม้ที่พาดนะครับควรจะเป็นไม้ที่ยาวกว่าชิ้นงาน นะเราจะไม้มาพาดแต่ถ้าอันเล็กเงี้ยก็แปะได้เลยอันเล็กเราก็เลือกมุมที่ต้องดูทิศทางนะ อันเนี้ยเราทำตู้เราไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องลายเดี๋ยวจะทำหน้าบาน บานสี่บานเส้นต้องต่อกันนะครับ ลายไม้เนี่ยบานตู้เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีสี่บานต่อกันเส้นสองเส้นนั้นต้องต่อกันมีแค่รอยต่อแผ่นนะ ดังนั้นแผ่นไหนแผ่นนั้นลูกศรชี้ทางไหนทางนั้น ไม่งงเนาะคุณต้องเขียนลูกศรเองเวลาตัดแผ่นอ่ะ อันนี้หน้าบานหน้าลิ้นชัก นะครับอ่ะทีนี้เวลาแปะถ้างานชิ้นใหญ่สมมุติว่านี้มันชิ้นใหญ่ให้คุณวางไม้อย่างนี้ ไม้ตัวนี้ห้ามมีฝุ่นนะ แล้วมันไม่เปื้อนกาวมันไม่เป็นไรหรอกเสร็จแล้วก็วางลงไป ถ้ามือใหม่ให้วางอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไม่แปะมันก็จะไม่ติด นะครับ นะครับเราก็ถ้าแผ่นมันใหญ่มากๆอ่ะเราไม่สามารถเล็งด้วยตาเปล่าได้เราจะเล็งอย่างเงี้ยยืน ดูรอบเลย เราเหื่อเท่าไหร่จำได้ไหมเมื่อวาน
เส้นเส้น
เซนหนึ่งดังนั้นมันต้องเลยจริงไหมมันต้องเลยทุกด้านถ้าฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ขาดเงี้ยอย่าเพิ่งกดนะสวยนะ แปะแล้วเอาออกไม่ได้แล้วนะมันเหมือนติ๊กเกอร์เลยแปะปุ๊บมันไม่ได้เหมือนกระดาษที่แปะแล้วอุ้ยดึงออกก่อนไม่ได้นะ ถ้าแปะลงไปแล้วปุ๊บมันต้องใช้คัตเตอร์เล่หนังอย่างเล่หนังปลาอย่างนี้เลยนะ ดังนั้นอย่าพลาด แต่ถามว่าเล่ได้ไหมเล่ได้ก็ค่อยๆกรีดกรีดทีละห้ามิลห้ามิลห้ามิลเหมือนเล่หนังปลานึกภาพไหมอย่างนั้นเลยเล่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 จนกว่าจะหมดเล่แล้วก็ปาดกาวใหม่แล้วก็แปะใหม่ ดังนั้นไม่จำเป็นอย่าเล่แล้วอย่างที่บอกอันเนี้ยแผ่นละเก้าร้อย มันเหมือนเอาแบงค์พันมาฉีกเล่นอ่ะ หักเปาะนี่คือจบเลยนะนะครับอ่ะ อันนี้ก็เล็งเล็งให้ได้ พอเราเล็งแล้วปุ๊บอ่ะพอได้แล้วเราเอาเลือกสักด้านหนึ่งจะเอาด้านไหนก่อนจะเอาด้านไกลก่อนก็ได้ด้านใกล้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเอาด้านใกล้ก่อนก็ขยับ นะครับตรงขอบเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ผมนะ เราอยู่ใกล้เรามองเห็น ผมจะไม่เผื่อด้านนี้ผมจะด้านนี้ใกล้ๆเลย ดูซ้ายขวาเท่ากันปุ๊บผมกด กดนี้ปุ๊บผมก็กระดันดันไม้ไป ดันไม้ไป ผมก็ไล่ เนี่ยไล่ดันไม้ไป ดันไม้ออกเลย
มันไม่ติดไม้อยู่แล้ว
มันไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกตอนมันแห้งอ่ะเรามือแตะไม่ติดมือใช่ไหม ไม้ไม่ทากาวมันก็จะไม่ติดไม้นะครับเสร็จแล้วก็ไล่อากาศครับ ไล่อากาศมีสองวิธีนะครับวิธีแรกคือเคาะ ต้องมีไม้อันนึงมาเคาะนะถ้าถือแต่ค้อนเคาะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นรอยบุ๋มของไม้ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยถ้าค้อนค้อนอะไรก็ได้นะครับเคาะ แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยมันจะกระจายน้ำหนักมันจะไม่บุ๋มอยู่จุดเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโป๊ะเขานี่นี่เดี๋ยวได้บินละ เขาเอาอะไรเคาะให้มันแนบไล่อากาศออก เนาะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นะครับมีคำถามไหม